ติดตามข้อมูลข่าวสารทางภาคใต้ในแดนใต้ไว้นิวส์กับผมมูฮัมหมัดวาฟีมัดดาการกุลครับ ฝ่ายบริหารไวท์ชาแนลเดินหน้าร่วมมือผลิตสื่อฮาลาลให้กับบุตรหลานโรงเรียนดารุลอูโลมนิบงบารูจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานายฮูเซนโมมินผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ไวท์ชาแนลพร้อมฝ่ายบริหารได้ไปเยี่ยมเยียนพูดคุยหารือที่ทางการทำงานร่วมกันกับฝ่ายบริหารของโรงเรียนดารุลอูโลมนิบงบารูจังหวัดยะลาด้านการผลิตสื่อฮาลาลอาทิการสอนผลิตหนังสั้นหรือหลักสูตรการเรียนการสอนที่สอดแทรกสาระน่ารู้ให้กับเด็กๆซึ่งโรงเรียนแห่งนี้มีชั้นอนุบาลจนถึงประถมศึกษาที่มีเด็กนักเรียนเกือบ หนึ่งพัน คนและเด็กนักเรียนที่นี่มีศักยภาพมากความสามารถกล้าแสดงออกและยังเคยได้รับรางวัลการแข่งขันผลิตหนังสั้นมาแล้วและทางฝ่ายบริหารของโรงเรียนได้ต้อนรับฝ่ายบริหารไวท์ชาแนลเป็นกันเองและอย่างอบอุ่น อาจารย์เมื่อวานนี้ฝ่ายบริหารไวท์ชาแนลได้ไปเยี่ยมโรงเรียนรู้สึกไงบ้างครับ
ครับก็ทำแล้วครับยินดีต้อนรับนะครับ คือนานๆเราจะได้เจอกัน ส่วนใหญ่ก็เป็นการเจอกันในจอซะมากกว่า
ผ่านผ่านทีวีผ่านทีวี
ครับ หรือไม่ก็อยู่ห่างกันนะครับระหว่างเวทีกับผู้ชมข้างล่างนะครับ คือโอกาสที่ได้เจอตัวจริงแทบไม่มีเลย ก็ดีใจครับดีใจที่มาเยี่ยมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ให้กับเราแล้วก็การทำงานของเราครับ
เพราะว่าได้ถ่ายทอดได้แลกเปลี่ยนอะไรกันบ้างครับ
ครับเนื้อหาการพูดคุยเมื่อวานเป็นเรื่องที่ตรงกับงานที่โรงเรียนทำอยู่นะครับ คือผมมองว่างานที่ White Channel ทำเนี่ยมันคืองานการศึกษาแท้ๆเลยนะครับ เพราะว่างานของ White Channel เนี่ยนะครับคืองานดะวะห์นะครับ คือหลายคนอาจจะมองคนส่วนใหญ่นะอาจจะมองว่าเป็นงานสื่อ จริงๆมันมันเป็นงานการศึกษานะครับ แล้วก็ครอบคลุมคนทุกวัยตั้งแต่เด็กจนจนจนถึงผู้ใหญ่นะครับ ทั้งชายทั้งหญิง แล้วก็ครอบคลุมในหลาย ๆ เรื่องนะครับ แล้วก็สิ่งเหล่านี้นะครับที่ไว้ทำอยู่มันเป็นประโยชน์กับกับทั้งคุณครูทั้งนักเรียนของเราครับผม
อาจารย์คิดว่าคำว่าสื่อฮาลาลมีผลยังไงกับเยาวชนบ้าง
มีผลมากครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยสื่อที่เราเจอเนี่ยมันไม่ฮาลาลหรือถ้าเราถ้าถ้าเราดูสื่อโทรทัศน์เนี่ยนะครับเปิดไปช่องไหน
อืม มีตบตีกัน
ครับมันมีแต่ตบตีแล้วสิ่งเหล่านี้มันพอมันซึมมันปลูกฝังเด็กดูทุกวันทุกวันนะครับ
ก็มีผลกับเด็ก
ก็จะมีผลต่อเด็กนะครับ เรามีรายการเกมโชว์ เรามีรายการเต้น เรามีรายการคัดเลือกนักร้องนะครับ เรามีละครที่ปลูกฝังค่านิยมที่ไม่ดีนะครับ พอเราเปิดไปดูข่าวเราก็เจอข่าวที่มันไม่ไม่จรรโลงเลยนะครับ แล้วก็เด็กก็ซึมซับซึมซับไปนะครับ มันแทบจะไม่มี ทางออกให้กับลูกๆของเรานะครับเยาวชนมุสลิมรวมทั้งทุกคนทุกคนที่เป็นมุสลิมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ White Channel นะครับทำตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็คือผมไม่ใช้คำว่าทางเลือกนะแต่มันคือทางออก นะครับเป็นทางออกครับผมครับเดี๋ยวผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะฮะคือ คืองานที่ไว้ทำเนี่ยนะครับเป็นการทำงานของคนมืออาชีพนะฮะ คือเป็นคนที่ที่มีมีประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆนะครับมามาร่วมกันทำงานซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าโรงเรียนสามารถ connection นะครับเชื่อมต่อกับไว้ได้นะมันจะเป็นประโยชน์กับโรงเรียนเพราะว่างานบางงานของเราเนี่ยนะครับเราเราทำกันแบบตามมีตามเกิดนะครับยกตัวอย่างละครที่เราทำเนี่ยเราก็ใช้คุณครูที่มีใจรักมีความทุ่มเทนะครับอยากที่จะสื่อสื่อสารนะครับเรื่องบางเรื่องไปสู่คนดูครับซึ่งทางไว้ก็มาช่วยเราก่อนหน้านี้นะครับเสร็จแล้วถ้าเราสามารถเชื่อมต่อสามารถเข้านำเข้าสู่โรงเรียนได้เนี่ยนะครับมันจะเป็นประโยชน์กับกับเด็กๆของเรามากซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนเองหรือที่ที่อื่นผมเชื่อว่าณปัจจุบันเนี่ยเด็กๆมีมีศักยภาพนะครับเด็กๆทุกคนมีศักยภาพอยู่ที่ว่าเรา
เราต้องปลูกน้อย
ใช่ครับใช่ใช่ผมว่าการที่ไว้เข้ามาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยครับตัวแรกเลยคือแรงบันดาลใจเขาได้เห็นนะครับว่าอันนี้คือคนที่แสดงละครละครของไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไปปลุกพลังของเขาขึ้นมานะครับแล้วยิ่งถ้ามาทำ มาทำงานร่วมกับคนที่มีประสบการณ์ด้านนี้โดยตรงนะครับมันทำให้งานเนี่ยมันง่ายขึ้น ครับ
ก็เข้าใจเด็กมากขึ้น
ใช่ครับเพียงแต่อาจจะต้องลดระดับลงนิดหนึ่งระหว่างผู้ใหญ่กับเด็กนะครับวัยสองวัยเนี่ย
เอา
ซึ่ง
ที่สามารถที่จะให้เด็กรับรู้เข้าถึงได้ง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายในการทำรวมถึง ไม่ ทำให้น้องๆหนูๆกดดันมากเกิน
ใช่ครับจริงๆจริงๆตรงนี้ก็คือใช้คุณครูเนี่ยแหละครับมามาเป็นตัวประสานเพราะคุณครูอยู่กับเด็กคุณครูจะรู้ว่าเด็กในวัยนี้นะครับจะเป็นยังไงใช่ครับ
หนึ่งโดยสถานีโทรทัศน์ไวท์ชาแนลมีประสบการณ์การผลิตสื่อฮาลาลย่างก้าวปีที่ สิบเอ็ด ได้ผลิตเนื้อหารายการและสื่อฮาลาลมากมายและหลากหลาย ซึ่งพร้อมที่จะบริการแบ่งปันสาระประโยชน์เหล่านี้ให้กับองค์กรและสถาบันการศึกษาต่างๆ เพื่อให้ทุกพื้นที่สามารถเข้าถึงสื่อฮาลาลมากกว่าสื่ออบายมุขที่ตบตีแย่งชิงและมีสิ่งฮารอมต่างๆ ที่จะส่งผลหรือทำลายบรรดาเยาวชน ผู้ที่จะเป็นบุคลากรสำคัญในการพัฒนาสังคมมุสลิมและประเทศชาติในวันข้างหน้า และบุคลากรไวท์ชาแนลพร้อมที่จะบริการให้องค์กรต่างๆ เข้าถึงสื่อฮาลาลที่ง่ายและใกล้ตัวมากขึ้น โดยกับการผลิตสื่อด้วยตัวเองและขยายความดีต่อไป บัวมัดวาฟีมาลกกุลสำนักข่าวไว้รายงาน ติดตามแดนใต้ไว้นิวส์ครั้งใหม่ในโอกาสหน้าเวลาเดิมครับ